เสียงลายแคนดังจนๆ สิม่วนใส่ในทางลำ นำนิทานไปคอยใจไม่ได้ เป็นบุญนำอีสานเฮาปู่ย่าเฮาเพิ่นก่อน คือลำเรื่องบอกว่าบนอ่อนซ้อนน้อยพญาต้อยดอกเส สักวันนี้ชาวอีสานนครศิลป์ นำผลงานจากสายบุญผู้เป็นก่อนคนให้เรือ บ่อนใดเพื่อนกันของอโหสิจะได้ว่า มันโตมามันแก่สร้างมวยไป เมื่อนี้ลูกหลานขอเสนอนิทานลำเรื่อง คาดแต่แถนสายแนนทรยศ บทนิทานมนต์สวรรค์อธิบายอยู่ในเรื่อง มอบให้ตัวละครโลกเพื่อจะเกิดติดตามเบิ่ง ถึงเวลาสิเริ่มให้มันฮู้เรื่องนิทาน ฉากนี้มีน้ำมันน้องของผมของเมืองทิพย์รา พบกับเจ้าฟ้าชายจันทคาม พร้อมกับองค์หญิงเรือนแก้ว เจ้าฟ้าชายจันทคามในค่ำคืนนี้มอบหน้าที่พระเอกหมอลำในดวงใจ เจมส์ ยอดไพ องค์หญิงเรือนแก้ว นางเอกเหมียวลัคนา องค์ชายน้อยพระเอกแก้มศรีอรทัย พร้อมด้วยจำนวนมอบหน้าที่ศิลปินวงผู้ตา เนตรนภาพญาแลครับ
มาละเด้อพี่น้อง ผู้ลองเป็นหมอลำนี้ ปีนี้นำผลงานเรื่องลำออกมาตอน เย็นสะออดใจแท้น้ำใจแฟนยังล้นอัง อีสานนครศิลป์ มีเมียน้อยผู้ก่อตั้งบอสโนดนั้นผู้ซอยแฮง บริหารให้ชัดแจ้ง คนใหม่ไปพ้นลาน นำสมัยทันยุคเพื่อมิตรแฟนสายแน่นแก้ว ศรัทธาเที่ยวไปจ้างบ่ผิดหวังต้องคุ้มค่า ปีนี้นำไปปากกา จานใส่บนลงเบิ่ง บางที่หนักแน่นดอกสำนาย มนต์สวรรค์ในซอยว่าไอ ลางคำอำไม่หอมหู ไอ้คนดูให้แฟนฟังได้สาลือจนน้ำจาง อย่าได้มีวันว่างจองคิวข้ามปีต่อ บ่มีตกเติมแต้มเปอร์เซ็นต์แย้มทันสมัย เธอมีข้อปากไว้ ลองเรื่องใหม่แนวกระสาว จัดว่ามีทีเด็ดเติมมันประชันแต้ม ตอนนี้มาไขแย้มฉากว่าที่กำลังก่อ สิบนิ้วยอยกน้อม ขมาทาน ท่านผู้ฟัง โอ้ย เด้อแฟน ตัวเรามีนามว่าเจ้าฟ้าชายจัตตคาม ผู้ปกปักประชาราษฎร์แห่งเมืองทิพราช มีน้องสาวนั่นก็คือองค์หญิงเรือนแก้ว
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
มีน้องชายนั่นก็คือองค์ชายน้อย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
มีนางตองนวล ซึ่งเป็นลูกสาวผู้ที่คิดการกบฏต่อเมืองของเรา เราเลยจับนางตองนวลนี่มาเป็นเชลย
ถวายบังคมเพคะองค์ชาย
และยังมีขุนเดโชขุนเดชา ซึ่งเป็นคนคู่ใจของเรา
ถวายบังคมพะยะค่ะองค์ชาย
ความสุขจงเป็นกับพวกเจ้าทั้งหลายเถิด นี่เรือนแก้ว
เพคะเสด็จพี่
ตอนนี้ในราชการงานเมืองของพี่นี่มีมากหน้าหลายตา งานของพี่ก็มากหน้ามาเรื่อยๆ และโตพี่นี่ยังบ่ได้อยากมีคู่ครอง พี่เลยคิดว่า อยากสิให้เรือนแก้วนี่ขึ้นมาปกปักประชาราษฎร์แทนพี่นี่ เรือนแก้วสิคิดว่าจังใดล่ะเหรอ
เสด็จพี่จะให้หม่อมฉันขึ้นปกบ้านครองเมืองแทนเสด็จพี่แม่นละเพคะ
ถูกต้องนะเรือนแก้ว
เรือนแก้วฟังคำตานแถลงการบ่ต่อ น้องบ่คิดว่าเราพระองค์เจ้าแต่อย่างใด เรือนแก้วรับตำแหน่งไว้เป็นอัครเอกมเหสี เป็นเทวีเมืองทิพย์ คู่พระองค์อ้วนอาย รอเจ้าชายผู้บุญกวง สายแนนปองเข้ามาอาศัย เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ในพระทัยหม่อมน้อง เรือนแก้วบอกว่ายัง เสด็จพี่ เรื่องที่นาถาเสด็จพี่สมควรเรือนแก้วก็ตอบตกลงเพคะ
แต่ตองนวลบ่ตกลงเพคะองค์ชาย องค์ชายเอ๋ย ตองนวลฟังบ่ได้ ในใจคิดมีความหวัง หลับตาซ้ำทั้งปูนแล้วกราบทูลพระองค์เจ้า เอาตัวนางมาแล้ว บ่สนใจน้องเอาสันบ่ สิยกเอาน้องสาว มาดำรงตำแหน่งไว้ คือเฮานี่บ่แม่นคน มาเหลือตนเจ้าของเด้ อุกใจเด้ เครียดบอกใหญ่ ต้องนวลนางก้มหน้า สมอยเว้าเพียพระองค์เอ๋ ย เฮ็ดใจบา องค์ชายเจ้าขา
ว่าจังได
การที่ทำแบบเนี้ยหม่อมฉันว่าบ่สมควร มีต่อว่าทุกคนที่พระองค์สั่งทำได้ องค์ชายน่ะเฮ็ดแบบนี้ได้จังใดกัน ไสองค์ชายบอกว่าสิแต่งตั้งตองนวลเป็นมเหสี แล้วอยู่ๆ เนี่ย จะมาแต่งตั้งน้องสาวเป็นราชินีปกบ้านครองเมืองแบบเนี้ย มันบ่ถูกต้องดอกเพคะองค์ชาย
อ้าว ใจเย็นๆ ซะก่อนนะตองนวล เรื่องมเหสี เรื่องนี้อย่างเรื่องราชินี เดี๋ยวพี่สิทบทวนอีกทีหลังเอง
สิมาทบทวนอีหยังยากเพคะ แต่งให้หม่อมฉันนี่เป็นมเหสี นั่งเคียงบัลลังก์กลางท้องนี่มันก็แล้วเท่าตัว โอ้โห
หุบปากเลยนะตองนวล
พี่ขุนเดชะขา
ว่าจังหวะ
ให้ตองนวลถามจักคำเนี่ยค่ะ ในฐานะที่พี่ขุนเนี่ยเป็นอำมาตย์คู่ใจขององค์ชาย เรื่องนี้พี่ขุนมีความคิดว่าจังไดคะ
นี่ตองนวล เรื่องใหญ่โตขนาดนี้นะ พี่บ่ขอยุ่งเกี่ยวดอกตองนวล องค์ชายพะยะค่ะ หม่อมฉันบ่ขอออกความคิดเห็นใดๆ ทั้งสิ้น แล้วแต่องค์ชายสิตัดสินพระทัยเลยพะยะค่ะ
รู้ไว้แน่
บ่ได้การเลยพี่ขุนเนี่ย โสยังไงเนี่ย นั่นมาค่ะ ฮะ
โอ้ เกิมเหิมก้าวร้าวซุมื้อนี้ บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นไผเป็นไผเนาะ โอ้ย ตองนวลเอ้ย
จ้า
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งครัวมันหลวงพ่อ
เอ้า ไม่ใช่พูดเหลียงแหม
เหลียงเออเออ
เหลียงดอกคูณแหมพี่
อุ้ย อย่ามาเหลียงดอกคูณก่อน
เหลียงหยัง
ดอกอื่นซะ
ดอกหยังคะ
ดอกทอง
นี่มันว่าสิว่าว่า มันก็ว่าคักว่าเนี่ยเนาะ
ปากเลยอีอ้วน
ภาษาเจ้าของเนี่ยคือว่าคือแม่มันนี่แต่งตั้งเจ้าของเป็นมเหสีแล้ว โอ้ย เธอคิดผิดซะแล้ว ภาษานอนนำผมเทียเดียวเนี่ย
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงคะพี่เฉินขา
อ้าว คันสิแต่งตั้งหมดทุกคนเนี่ยนะ บัลลังก์นี่บ่มีหม่องนั่งตัว
ว่าซั่น
เพราะว่าในเวียงในวังเนี่ย พระองค์เห็นไผ พระองค์ก็นอนนำหมดทุกคน บ่ว่าผู้นั้นผู้นี้นอนนำหมด แม้แต่อีนี่ เหลือแต่อี โอ้ ขุนตาสีชมพูนี่ก็มันนอนนำ
ผู้ใดมาบอกว่าก็นั่งกับฉัน
เพิ่นไปนอนนำมึงตอนไหน
ฮ้อนๆ จังซี่ล่ะ ฉันเปิดแอร์ฉ่ำๆ
โอ้
ฉันก็เลยนอนหลับเสร็จแล้วก็เลยไปเปลี่ยนหน้า
เออ
เปิดแอร์ฉ่ำๆ ก็เลยที่ว่าตะคุ่มตะคุ่มเข้ามาในห้องฉัน
เออ
มันมาอะไรมาฉัน มาดูดหัวนมฉัน ฉันก็เลยเกิดอารมณ์ ก็เลยโจเข้าไปผ่านทางของพระองค์
ไปยังผ่านค่ะ
ให้หามันหน่อยไหม เลือดขึ้นมาองคชาตของพระองค์
แม่องคชาต
เอาคอย ป้าด ฉันบ่รู้บ่ฝันเลยนะว่าพระองค์ผู้ยังสีนะ ผู้น้อยๆ ยังสีนะ พระองค์ยังได้ตั้งห้าหกโลดเอา
ห้าหกคุณจี
เอ้ย ฉันบ่เชื่อสายตาฉันพานอนเนาะ
เป็นจังไหน
เอา ฉันก็เลยจับพลิก
เป็นจังไหน
พลิกไปพลิกมาจังไหน เหลือ 52 มานี่แหม่
โอ้ มึงกับพลิกเบิ่งคักดีๆ ได้ปะ
ว้าย แล้วบ่แน่ใจ แล้วพลิกอีกเอา
ใหญ่กว่าเก่า
ว้าย แม่สี่เก้าเอา
มึงอย่าพลิกดูละอีอ้วน
พลิกมานี่ว่ามันเหลือสองเก้าเดี๋ยวไปค่ะ
มานี่ มึงจะบอกดู มึงพาไปนอนต่ออีตาแดง
เอาละอำมาตย์
ว่ามันนอนแต่กู มึงก็นอน
นี่ตองนวล
เพคะ
ตอนนี้พี่ว่า พี่สิไปราชการในเมืองทะเมืองคุ้ม พี่สิให้ตองนวลเองดูแลทะเมืองทิพย์แทนพี่ ห้ามก่อความวุ่นวายเด็ดขาดนะตองนวลนะ
องค์ชายบ่ต้องเป็นห่วงดอก ว่าแต่ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะ ราชาเขาพนมรุ้ง ฝูงคนมุงเที่ยวกัน ใจเหนืออีสานสถานสำคัญ เขาก็คนเอาชโนรกันเที่ยวชม ที่นัดน้องทำไม นะทำไมเอวกลม หลอกน้องให้รอที่เขาพนม ให้ใจต้องใช้ยาดมแทบเป็นลม เอมา เอมา เย็นเศร้าบนเขาพนมรุ้ง นั่งเอายกเหนื่อยล้า หัวใจคนเต็มไม่เห็นที่มา ไม่มองหาจนหัวใจอยากกินยา หายมันตาย โอ้ย น้องยืนหายใจของคนโตตะวันละฟ้าพาเจ้าเดิน แล้วเจอเขาว่าสองจะนั่งอย่างนี้ หรือไปยืนอยู่ข้างหลังอะไร หรือพี่ชายไปนั่งอยู่กับใคร หรือต้องไปกับเจ้าของหรือไปข้างภาษานี้ต้องเข้าไปจับจับเป็นเธอหา หรือไอ้สารเรามันก็หรือพี่ชายเอาอยู่ใส่ตอนนี้ อย่าเศร้ามันเขาพนมรุ้ง เล่นกันลงมา ตั้งโตเขาไม่เห็นสักที แค่คนละละพักแต่คนนี้ไรตัวเรา น้องยืนไปที่เขาน้องร้อง เพื่อนกับพวกเราก่อนเขาแล้ว พวกเพื่อนใส่กันแซวๆ โอ้ แต่แล้วไม่มีแต่เรา ถ้าดูน้องบอกให้เขา น้องยืนเศร้ายืนโศกรำพัน นัดกันก็ไม่มาเลยแฟน นัดกันก็ไม่มาเลยแฟน
โอ้ย น้องแม่นักแท้คือเห็นกันในเรื่องที่โดดได้แต่ตัวยานบ่ตาย ว่าละไปน้องยังใจเย็น ว่าละไปน้องยังใจเย็น หลอกกันยังก็แม่นหากันทำได้ คือแต่เธอเดชใจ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 เดช ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะ
ศิลปินของพี่ของน้องทางชัยภูมิ
มาเล่นบ้านเจ้าของ เห็นใจฉันบ้าง ว่างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉัน ให้ฉันบ้างได้ไหม แม้นอนยังเดือนให้เธอกำลังใจ ก็ตัดเยื่อใยไปแล้วทำไมกลับมา ตบหน้าตาเธอพันยาปกตัว พอทวนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลา เดือนเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี เป็นอย่างพี่ละมาปากมาปล่อย เป็นอย่างพี่ละมาปากมาปล่อย ให้น้องคอยจักตัวใดที่ว่าหาทางไปไปมา อยากพอหน้าผัวเพิ่นกระดูกเลยต้องมาทำลูกผู้เดียวแลงสาว รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมว